ครับ เจอกันแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าใน EP เท่าไหร่ละ หายไปสักประมาณ1สัปดาห์ได้เนี่ย พอดีก็ ติดภารกิจนะครับผมอย่างที่บอกต้องออกไปทำมาหากิน อยู่เฉยๆนี่ ไม่มี เงินจะกินเอานะฮะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ครับผมค่าใช้จ่าย มันยังเหมือนเดิมอยู่ แต่รายได้มันแทบจะ หายไปเกินครึ่งด้วยซ้ำนะฮะ มาตรการเยียวยาก็ <laughs> เห็นนะครับผมตามหน้าข่าวนะฮะ มีหลายๆคนเริ่มที่จะแบบว่าออกมา กันมากขึ้น มันก็จะมีทั้งคนที่สมหวังกับคนที่ผิดหวังแต่คนที่ผิดหวังนี่ก็คือผิดหวังจากไม่แน่ใจว่าไม่ได้เงินหรือว่า ผิดหวังจากการกระบวนการการทำงานของภาครัฐนะครับที่ทำให้ เท่าที่ผมรู้มีคนบอกนะฮะแต่ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าใครนะ ที่บอกว่าตอนนี้สถิติคนที่ ฆ่าตัวตาย จำนวนคนที่ฆ่าตัวตายนะครับ เท่ากับคนที่เป็นโควิดตาย เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็แปลกดีนะ ประเทศอื่นไม่มีข่าวเลยว่า พอ โดนโควิดแล้วไม่มีรายได้จนต้องฆ่าตัวตายนะครับ คงจะ สะท้อนภาพอะไรให้เห็นว่า ตกลงแล้วการทำงานของเรา ที่บอกว่าโดยเขาเรียกเหมือนกับถ้าพูดตรงกับภาษาชาวบ้านเหมือน โรยหน้าแล้วมันดูดีครับผมแต่ลึกๆแล้วคือแน่นอนการจัดการเรื่องของ โควิดเป็นการจัดการที่ ได้รับคำชื่นชมจาก WHO องค์กรอนามัยโลกนะครับ แต่ว่า ในเรื่องในมองในมุมอื่นมองในส่วนของรอบๆข้างสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น นะฮะว่าสรุปแล้วครับผม เราควบคุมอะไรบางอย่าง ให้มันอยู่ในสิ่งที่เราต้องการ แต่ในขณะเดียวกันนะครับผมเวลาเดียวกันเลย มีการสูญเสียบางอย่าง ทดแทนนะครับก็เลือกเอานะฮะว่า จะ คุ้มกันไหมกับสิ่งที่เราทำอยู่นะครับ เพราะหลายๆอย่างที่ ภาครัฐพยายามที่จะออกมาช่วยมาตรการผมเคยบอกในคลิปก่อนๆแล้วเนอะ สุดท้ายแล้วครับมันโอเค มันเป็นอะไรที่ให้ความหวัง แต่ว่า มันเกิดผลที่ตามมา ซึ่งมันเป็นผลที่เสียที่ตามมาเท่ากับว่าที่คุณลงอะไรไปแล้วเนี่ย แทบจะไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะครับ ก็ลองคิดดูฮะโตๆกันแล้วเนอะ ขี้เกียจพูดอะไรเยอะครับผม โอเคครับผมเรามาเข้าเรื่องราวของ EP นี้กันดีกว่านะครับพูดไปแม่งก็ไม่มีใครเชื่อ แน่นอนฮะพูดไปกี่รอบก็ไม่มีใครเชื่อ แต่ก็ยืนยันนะครับว่าสิ่งที่ผมพูด ผมไม่ได้พูดจากสถานการณ์จริง ผมพูดจากความจริงที่มันเกิดขึ้น หรือว่าความจริงที่มันมีอยู่ในสถานการณ์ นะครับเพราะทุกคนพยายามจะมองแค่ว่า สถานการณ์จริงเป็นยังไงนะครับ ก็ให้แก้ไขไปตามนั้นแต่ถ้าเกิดลึกๆแล้วคุณคิดและคน คิดแล้วก็วิเคราะห์ให้มากขึ้นนะครับ คุณจะมองเห็นความจริงที่เกิดขึ้นอยู่ในแต่ละสถานการณ์ ซึ่งถ้าเกิดว่าความจริงตรงนี้มันไม่ได้ถูกแก้ไข แน่นอนครับไม่ได้มีอะไร ที่จะ return กลับมาหรือว่าเป็นผลดีกลับมาเลย ก็สำหรับ EP นี้นะฮะก็จากเรื่องที่จากต่อเนื่อง EP ที่แล้วนิดหน่อยเพราะว่าจากที่ท่านนายก ได้แถลงการนะครับผมเซอร์ไพรส์ ทั้งประเทศเราครับผมว่าจะเขียนจดหมายเปิดผนึกขอความช่วยเหลือไปยังมหาเศรษฐี 20 คนนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วนี่คือผมไม่ได้แจกแจงอะไรมากครับแต่ว่าครั้งเนี้ย ผมจะมาลงรายละเอียดลึกกันเลยดีกว่าครับผมว่า อันดับแรกเลยนะ มหาเศรษฐี 20 อันดับในไทยนะครับว่าเขาครับผมมีใครบ้างและเขามีทรัพย์สินกันมากน้อยเพียงใดนะครับเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับเรามาดูดีกว่านะครับจากข้อมูล ของ Forbes นะครับว่ามหาเศรษฐีไทยครับผม20 อันดับแรกตอนนี้นะครับผมมี ใครบ้างนะครับ แล้ว เขามีทรัพย์สินที่ถือครองอยู่ เท่าไหร่ นะครับเริ่มจากอันดับ 1 ถึงอันดับ 5 ก่อนเลยนะครับ อันดับ 1 แน่นอนพี่น้องเจียรวนนท์นะฮะ ก็เครือเจริญโภคภัณฑ์ CP ที่เรารู้จักนี้เองมูลค่าทรัพย์สินมีอยู่ที่ 8.92 แสนล้านบาทนะครับเงินบริจาคตอนนี้ อ๋อผมยังไม่บอกดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวไว้บอกเป็น สกิปต่อไป อันดับ2นะครับตอนนี้ก็จะเป็นเฉลิมอยู่วิทยานะครับซึ่งตระกูลอยู่วิทยาก็เจ้าแห่งกระทิงแดงเรดบูลนั่นเองนะครับ จะพูดดีไหมเนี่ยนะว่าตกลงลูกชายเขาเป็นไงบ้างเนี่ยไม่เอาเดียวว่ะ <laughs> เดี๋ยวยาว อันดับ3นะฮะเจริญสิริวัฒนภักดีนะครับไทยเบเวอเรจนะฮะอ๋อลืมบอกไปครับผมอันดับ2อยู่วิทยานะครับผมมีมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ 6.6 แสนล้านบาท อันดับ2นะฮะเจริญสิริวัฒนภักดีอันดับ3นะฮะมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ 3.4 แสน43 แสนล้านบาทนะครับ อันดับ4เป็นตระกูลจิราธิวัฒน์นะฮะกลุ่มเซ็นทรัลนั่นเองครับมีทรัพย์สินอยู่ที่ 3.1 แสนล้านบาท อันดับ 5 เป็นสารัตน์นะครับผมรัตนาวดีนะครับ เจ้าของของกัฟ Energy Development นะฮะมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ 2.22 แสนล้านบาท อันดับ 6 ฮะเจ้าของ King Power ครับผมเจ้าสัว King Power คุณอัยวัฒน์นะครับมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ 1.24 ล้านบาท อันดับ 7 นะครับเป็นคุณประจักษ์ตั้งคารวะคุณนะฮะเจ้าของ TOA นะครับมูลค่าที่ 1.01 แสนล้านบาทตระกูลโอสถ สภานะฮะ <coughs> โทษครับตระกูลโอสถสถานุเคราะห์นะครับหรือว่าโอสถสภานะฮะ ตามมาติดๆนะครับผมด้วยมูลค่าทรัพย์สิน 9.8 หมื่นล้านบาท วานิชชัยวัฒน์นะครับอันนี้เป็นเจ้าของไทยประกันชีวิตนะฮะ 9.15 หมื่นล้านบาทนะครับชูชาติเพชรอำไพและดาวนภานะฮะเมืองไทยแคปิตอล มีทรัพย์สินอยู่ที่ 8.66 หมื่นล้านบาทนายแพทย์ปราสาท ปราเสริฐปราสาททองโอสถนะครับเจ้าของกรุงเทพดุสิตตเวชการนะครับรวมถึง เจ้าของบางกอกแอร์เวย์นะ คนนี้ก็มีทรัพย์สินนะครับอยู่ที่ 8.49 หมื่นล้านบาทนะครับ ฮาราลิงนะครับผมเจ้าของบีกริมก็คือพลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มีทรัพย์สินอยู่ที่ 7.51 หมื่นล้านบาทกฤษรัตนฤกษ์นะครับเจ้าของธนาคารกรุงศรีมีทรัพย์สินอยู่ที่ 7.35 หมื่นล้านบาทนะครับ สิริกาญจนพาสนะครับผมเจ้าของกลุ่ม BTS นะฮะมีทรัพย์สินอยู่ที่ 6.20 หมื่นล้านบาทนะครับ สันติพิรมภักดีนะครับผมบุญรอดเลเวอรี่นะครับมีทรัพย์สินที่ 6.07 หมื่นล้านบาท ทักษิณชินวัตรนะครับมีทรัพย์สินอยู่ที่ 6.04 หมื่นล้านบาทวิชัยทองแตงนะครับผม 5.88 หมื่นล้านบาท สมโพธอาหุไนยนะครับผมบริษัทบมจ.พลังงานบริสุทธิ์นะฮะมี ทรัพย์สินที่ 5.72 หมื่นล้านบาทนะครับ ฤทธีระโกเมนนะฮะอันนี้เจ้าของ MK นะฮะ มีทรัพย์สินอยู่ที่ 5.39 หมื่นล้านบาท สุภลักษณ์อัมพุทธนะฮะคนสุดท้ายเจ้าของเดอะมอลล์นะครับเดอะมอลล์กรุ๊ปนะครับผมมีทรัพย์สินอยู่ที่ 5.23 หมื่นล้านบาทโอเคนะเรามาดูนะครับผมว่า อันดับ 20 มหาเศรษฐีไทยเรานี่นะฮะตอนนี้ตั้งแต่เกิดภาวะโควิดนะครับผมพิชิตตรงนี้นะฮะ ว่าเขาได้บริจาคอะไรให้กับ สังคมแล้วบ้างนะฮะเริ่มจากเครือ CP ก่อนเลยนะครับแน่นอนตามข่าวทุ่มงบประมาณ100ล้านบาทโรงงานผลิตหน้ากากอนามัยนะครับ บริจาคมอบชุดคลุมป้องกันเชื้อชนิดคลุมทั้งตัว 2,000 ชุดให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับผมมีหน้ากากเฟสชิลด์อีก 40,000 ชิ้นให้โรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลที่ขาดแคลน สนับสนุนเงิน200ล้านบาทส่งอาหารให้โรงพยาบาลรัฐนะครับผม88แห่งทั่วประเทศทุกวันต่อเนื่องนะครับ รวมถึงบริจาคมอบ77ล้านบาทซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้77โรงพยาบาลมอบชุด PPE 10,000 ชุดให้5โรงพยาบาล แมคโครนะฮะบริษัทในเครือของเขานะครับผมประกาศรับซื้อผลไม้เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่เดือดร้อนจากภัยโควิด กลุ่มทรูฮะธุรกิจเขาเยอะจริงๆติดตั้งโครงข่าย 5G ให้โรงพยาบาลนะครับและมอบซิมฮีโร่ให้บุคลากรทางการแพทย์และยังร่วมกับคณะวิศวะจุฬาสตาร์ทอัพ HG Robot Robotic และอะ โปดรอยติดตั้ง หุ่นยนต์ขนส่งอัจฉริยะช่วยทีมแพทย์อันนี้ทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับผม เพื่อที่จะไม่ให้แพทย์ต้องสัมผัสตัวกับคนป่วย นะครับโดยตรงนะต่อมากลุ่มของกระทิงแดงนะครับมอบอะไรบ้าง กระทิงแดงครับบริจาคมอบเครื่องตรวจวิเคราะห์อัตโนมัติเพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนามูลค่า15ล้านบาทไม่รู้ว่าเอามาจากไหนเนี่ยเครื่องเนี่ยตกลงมันมีเครื่องที่ตรวจแล้วมันได้ชัวร์หรือเปล่าเนี่ย มอบหน้ากากผ้านะครับผมทางเลือด 120,000 ชิ้นให้บุคลากรทางการแพทย์นะฮะโรงพยาบาลจุฬาครับ ครับตามมาด้วยเลยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจนะครับของตระกูลสิริวัฒนภักดีมอบผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดแอลกอฮอล์ให้สภากาชาด76 จังหวัดทั่วประเทศ โออิชิกรุ๊ปในเครือของเขานะฮะก็บริจาคเงินอาหารเครื่องดื่มรวม24 ล้านบาทผ่านสภากาชาดไทยให้7 โรงพยาบาลนะครับ กลุ่มเซ็นทรัลตระกูลจิราธิวัฒน์มอบเงินและอุปกรณ์ทางการแพทย์30 ล้านบาทให้โรงพยาบาล20 แห่งทั่วประเทศ เซ็นทรัลฟู้ดรีเทลกรุ๊ปอุปกรณ์ทางการแพทย์อีกแล้วนะฮะให้โรงพยาบาลศิริราชพนักงานเซ็นทรัลพัฒนาทำหน้ากาก face shield 60,000 ชิ้นมอบให้กับโรงพยาบาลและสถานพยาบาลกว่า40 แห่งทั่วประเทศ อุปกรณ์ทางการแพทย์เยอะมากนะครับผมอ่านมา3อันดับแล้วนะฮะเจ้าของมันจะรวยแล้วมั้งเจ้าของที่ขายอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ย ยอดกระฉูดแน่นะครับผมกัฟเอเนจีนะฮะต่อมาเลยบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาล5แห่งนะครับผม34 ล้านบาทนะครับ แล้วก็มอบเงินอีก20 ล้านบาทให้กับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเพื่อจัดซื้อเครื่อง ECMO หรือเครื่องช่วยและเครื่องช่วยหายใจ เพื่อผู้ป่วยโควิดนะครับ แล้วก็ส่งมอบข้าวกลางวัน 2,000 กล่องให้27 ชุมชน King Power ตระกูลศรีวัฒนประภานะครับมอบเงิน45 ล้านบาทให้3หน่วยงานทางการแพทย์ จบเลยฮะอันนี้ง่ายเลย TOA Pen นะครับก็มอบเงินบริจาค1ล้านบาทสมทบทุนจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์กับครุภัณฑ์มันต่างกันไหมเนี่ย ใครรู้คำตอบเนี่ยช่วยบอกผมได้นะฮะ ฮะ แล้วก็ให้แก่โรงพยาบาลหัวเฉียวนะโรงพยาบาลเอกชนเพื่อสังคมแล้วก็อันนี้มีแหวกแนวหน่อยนะครับ มูลที่ปอเต็กตึงนะฮะเป็น ในสังกัดมูลที่ตึงอ๋อมอบโฟมล้างมือและเจลล้างมือแอลกอฮอล์ตาทีโพ แล้วอันนี้ระบุยี่ห้อเลยนะครับผมที่ผ่านมารู้สึกว่ามอบกันไม่ค่อยระบุยี่ห้อนะฮะจำนวน 5,000 ชุดนะครับผมให้กับกระทรวงสาธารณสุข เขาไม่มีตังค์จะซื้อจริงอะนะ โอสถสภาครับตระกูลโอสถานุเคราะห์นะฮะฉันไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ นะครับมอบเงินนะครับมอบใน ผลิตภัณฑ์ เครื่องดื่ม และสเปรย์แอลกอฮอล์มูลค่า กว่า23ล้านบาทมอบผลิตภัณฑ์สเปรย์ทำความสะอาดมือและเครื่องดื่มของโอสถสภามูลค่า 100,000 บาท 100,000 บาท มอบผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดมือแล้วก็เครื่องดื่มเจ๋งดีนะ ให้อะไรให้แพทย์กับพยาบาลได้กินกันนะครับผมจะได้แบบทำงานกันได้ข้ามวันข้ามคืน แล้วก็ มอบผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มอีกแล้วนะครับผม180,000 บาทให้โรงพยาบาลจุฬารามาธิบดีและโรงพยาบาลราชวิถี ไทยประกันชีวิตนะครับผมอันนี้ชัดเจนมากครับผม ตระกูลชัยวันนะครับผมโดยคุณชัยชัยวันมอบกรมธรรม์ประกันชีวิตกลุ่ม โครงการนักรบเสื้อขาวสู้ภัยโควิด -19 ผมไม่แน่ใจว่าคำว่ากลุ่มนี่มันมีผลหรือเปล่านะฮะเพราะเหมือนกับตอนที่ผมทำงานอยู่สมัยก่อนๆและ20 ปีที่แล้วเขาบอกว่าประกันชีวิตกลุ่มในความหมายคือคุณต้องตายเป็นกลุ่มนะครับคุณถึงจะได้ตังค์ อันนี้ล้อเล่นนะครับผม ก็ คุ้มครองแพทย์ในกรณีเสียชีวิตทุนประกันรายละ5 ล้านบาทเลยนะครับโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายในบริการบริหารจัดการ ซึ่งทั้งหมดมูลค่าที่ 1.4 ล้านล้านบาทครับผมให้บุคลากรทางการแพทย์อันนี้ต้องบอกตรงๆนะฮะ มันมีนัยยะอยู่นัยยะในความหมายนะครับผม เพราะเหมือนกับว่ามอบกระดาษให้ไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ากระดาษอันนั้นนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นอะไรครับผมมันก็จะเปลี่ยนเป็นเงินไม่ได้เท่านั้นเองนะฮะอันนี้ไม่พูดดีกว่าข้ามไปเพราะว่าคนไม่เข้าใจเรื่องนี้เยอะมากพูดไปให้ตายก็ไม่เข้าใจ ต่อมาครับผมบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดนะฮะตระกูลเพชรอำไพโดยคุณชูชาติบริจาคเงิน60 ล้านบาทให้กับ7โรงพยาบาลเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ ในส่วนของโรงพยาบาลที่ผมไม่ได้เอ่ยนามหรือว่าไม่ได้อ่านชื่อนะครับผมเพราะว่าซ้ำกันหมดเลยนะฮะตั้งแต่ผมอ่านมานี่ครับผมทุกคนบริจาคให้กับโรงพยาบาลซ้ำกันหมดเลยนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าโรงพยาบาลเขาจะไปจัดการบริหารโดยที่ ส่งต่อให้กับที่อื่นๆหรือเปล่านะครับ บีกริมพาวเวอร์นะฮะธุรกิจในกลุ่มบีกริมนะครับของมิสเตอร์ฮาลานลิงนะฮะฮาลานลิงมอบเงินบริจาค6,500,000 บาทเพื่อสนับสนุนการทำประกันชีวิตให้กับบุคลากรทุกท่านของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะฮะ ก็เน้นโรงพยาบาลไป ตระกูลรัตนลักษณ์นะครับธนาคารกรุงศรีอยุธยานี่บริจาคเงิน1 ล้านบาทร่วมสมทบทุนนะครับช่อง7ร่วมใจนะครับ ก็จัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับ10โรงพยาบาล คีรีกาญจนพาสนะครับผม BTS มอบเงิน60 ล้านบาทสนับสนุนโครงการนักรบเสื้อขาว สู้ภัยโควิด -19 นะฮะทำประกันชีวิตให้บุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศนะครับ บุญรอดเรเวอรี่บุญรอดบลูเล่ครับผม ตระกูลภิรมย์ภักดีนะฮะบริจาคเงิน50 ล้านบาทให้กับ26โรงพยาบาลนะครับชินวัตรนะฮะครอบครัวชินวัตรบริจาคชุด PPE และหน้ากากอนามัยให้โรงพยาบาลรามาธิบดีศิริราชแล้วก็โรงพยาบาลจุฬาซ้ำหมดเลยนะฮะโรงพยาบาล พลังงานบริสุทธิ์นะครับของคุณสมโพธนะฮะอันนี้ สนับสนุนเงิน ทุนทำประกันการแพทย์นะครับผม 50,000 กรมธรรม์โอ้โหเยอะมากเลยเนี่ย รู้สึกหมดโควิดไปนี่หมอพยาบาลนี่กรมธรรม์เพียบเลยนะ เจ๋งอ่ะไม่ต้องทำเองแต่ไม่รู้ว่าต้องจ่ายเบี้ยตลอดหรือเปล่านะหรือว่าทำให้ฟรีเลยนะ เดอะมอลล์กรุ๊ปนะฮะตระกูลอัมพุทธมอบเงินอุปกรณ์การแพทย์และอาหารรวม20 ล้านบาทให้กับ5โรงพยาบาลเดิมนะฮะต้องลงวงเล็บว่าเดิมเลยนะฮะ5โรงพยาบาล ประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมีนอกเหนือจากนั้นอีกครับผม20อันดับยังมีอะไรตระกูลมหาเศรษฐีนะครับผมธนาคารกรุงเทพตระกูลโสพล พาณิชย์นะครับผมบริจาค40 ล้านให้4โรงพยาบาลเบทาโกนะครับตระกูลแต้ไพศิษฐ์พงศ์บริจาค5ล้านซื้ออุปกรณ์การแพทย์พร้อมเจลแอลกอฮอล์ 5,000 ขวดให้5โรงพยาบาลซึ่ง ก็ต้องบอกว่า5โรงพยาบาลเนี่ยมันคือ5โรงพยาบาลซ้ำกันหมดเลยนะ งงเหมือนกันนะว่าเขาไปจัดการกันยังไงเนี่ยหรือรวมกันหมดเลยนะ